thank you สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผูสุคนครับผมอยู่กับช่องลูอีสานหน่อยต่อยครับเมื่อนี้ผมผ้ามาไซเบ็ดครับพี่น้องผ้ามาไซอันเบดเงียปลาครับหาซิบหลังครับผมไม้ไม้เก่าครับผมไม้ที่ผมเคยไซกุเชียล่ะแต่ว่าผมบรได้มาประมาณหาหกมือแล้วครับระดับน้ำกับโคงทีครับผมตอนนี้ไม้กับหกคือเก่าครับนี่ครับผมเงี้ยวเป็นเงี้ยปละเข็งหน่อยครับผม พอดีพองามเลยครับพอดีขาเจ้าไปเอาปลาขอนมาหล่ะกับผมเห็นผมกะไลยถามสื่อน้ำขาเจ้าครับผมกะพายเรือของมาคือเก่าครับผมเรือพายขามมาเนาะขามมาขามแม่นม้ำแมาอีกฟังหนึ่งครับมันใส่ใดแต่จุดนี้ครับพี่นงจุดอื่นนะั้นใส่บ่ไดดครับผมเพราะว่าเขานามขาเจ้าน้ำไห้น้ำหน้าขาเจ้ามันกระแหงเป็แล้วนามตรงจุดนี้มันติดแม่น้ำครับมันเป็นหน้าล่างคืออย่างผมเคยบอก ก็คลิปก่อนครับผมหนามมันแย่เขามาาเนาะมันมันติดไม่หนามหนามมันเขามากสิครับมันก็เลยสามารถใส่ได้แต่น้ำมูนี่ครับผมแต่ที่จริงเดี๋ยวตรงจุดที่ผมมาใส่นี่พื้นที่หลายไรครับผมแค่มันหกคือประมาณหาซิบไรได้ครับถ้าเขาถ้ามันแปนนี่ใส่เบ็ดได้เป็นร้อยสองร้อยหลังครับแต่นี่มันหกครับมันมันเลยใส่ได้แค่เต็มทีซีิบหาสิบหลังครับเพราะว่าเขาต้องถางใส่ครับพี่น้อง ไปใส่เบ็ดน้ากันครับผมเบื้องว่าไม้หกแบบนี้สีทํางานดีบอกกบเมียปลาเข็งด้วยเลยครับผมไม้งามขนาดครับระดับน้ำโค้งทีเหรอครับผมเข็งหน่อยเหราครับผมสีทํางานบ่งว่ามันจะกินเมียลูกปลาครับผมผมบ่มีเขียดครับพี่น้อง เกียดหายากครับเกียดคนค้างหายากอยู่ฝนก็นเริ่มจะทางบ้านผมบ่ค่อยมีฝนแล้วแต่เมื่อนี้รู้สึกว่าทาังบุญดียินเสียงฟ้าห้องบึมบั่บั่มๆๆดูว่ามันถี่มาหอดเท่าบอ่อฝนมาหอดมหมอหอใส่เบ็ดบอ่อเท่านั้นแหละเดี๋ยวติดตามชมน้องกันครับผมถีเป็นยังไงก็หมายแบบนี้เนาะ เข่งกับงามครับผมก็ดีพระงามเนี่ยแหละขอเบ็ดกันขอเบ็ดเบือนสิบสามครับผมเอาลองเบื้อง ไม้กับหกคือเกา่าหรอครับพี่น้องผมบรดิมาตัง้งนะอ้บูเมนนะหกมื่นเจ็ดหมื่นหรือครับภาพไม้หกคือเกา่าว่านามดูซึกว่าจะบ่ลงบันไดแสดงว่าข้าเจ้าเริ่มเริ่มตันน้มนะครับข้างล่างเพราะว่ามันจะเบิดฝนเนาะตันไวเพื่อ อันทำการเกษตรครับช่วงแรงครับผม อากาศทางบ้านผมก็เริ่มมันเย็นนะครับผมเริ่มหนาวแล้วเริ่มเปลี่ยนฤดูกาล ครับผมพี่น้องผมก็จะขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับผมตอนนี้มันเหมือดคำนะครับเบ็ดย่างอยู่ประมาณยี่สิบกว่าหลังครับผมตอนนี้ผมก็ใส่นามมาสุดตรงจุดนี้พอดีเนาะล่องมึงครับผมรูสึกว่านามมันจะหนึ่งคงที่ครับบ่ขืนบ่ลงเนาะมันมีช่องอมีช่องมีปองี่ปลาขึ้นมาอยู่ใ้หนี่อยู่ครับร่องมึงครับ ผมนุญาตใส่เบ็ดครับเดี๋ยวจังมาหลุ่นไมา่ยามน้องกันครับผม พี่น้องไซเบดบอเลียวกับผมได้ไปประมาณตัวใด40 46หลังครับเพราะว่าอยู่หนีมันเหลือเหลืออยู่4หลังหมายมัน6ครับผมกระเสียบได้ประมาณ46หลังก็ถือว่าโอเคครับกับบอททันได้ยามกับครับผมไซเแลีวยบบอลทยามกับเลยเพราะว่าผมไซวุ่นมหาหมงเกลครับผมมาจุดเดิม ลัผมสิทิมไว้ประมาณสักพักหนึ่งจังสิ่ผ้าพราแม่พี่น้องพยายามไปรุ่นน้ำกันกระเบ็ดเนียปลาเค็งครับผมเมืองว่าสิทํางานดีบ่เมื่อนี้ิัดการบ่กับไม้เดิมแต่เปลี่ยนเนียครับผมเนียปลาเค็งเมืองว่าหลบก่อนผมลองทั้งเงียกิลิ่เนียปูกะเนียเขียดครับเนียเขียดได้ปลาหง่ครับว่านั้นผูใดได้เบิร์นคิดที่แล้วแต่สีห็นเนาะแต่ว่าเงียกิลิบ่ไหวครับผมมันหลอนหลอนเกิน เอาเงียบมือเหนียวเงียบเพียงหน่อยมาล่องครับเดี๋ยวทารุ่นพยายามน้ำกันครับผมสีมันสํามใดเนาะโอเคครับครับพี่น้องตอนนี้ก็ไดวลาาละครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งเบ็ดครับไยายามรอบแรกน้ำกันหลังจากที่ห้าวไซไปแล้ววัดไยายามกลับเลยครับผมเมืรร่อวานนี้ป่าว่าปลาตัวแรกข้าสีเป็นปลายังครับเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันครับ ตอนนี้ทา้งล้างผม,มีฝ้าเหลี่ยมมบามบมอยู่พี่น้องฝ้าห่องบึมบำบำเลยผมผมคิดว่ามันอ่เด็กๆอาจจะมีฝนครับตอนนี้เดี๋ยวทําเวลาผ้าพรมพี่น้องยามเบ็ดซะก่อนครับก่อนฝนจะลงครับผมไปดูเบ็ดน้ำกันครับผมใส่ปน ปนครับนอกเสร็จปนครับผมมานมันมาน,มานโอ้กินเงียบกระเข่งครับแถมที่สองมานะครับผมตอนนี้ฝนตกครับผมดีผมอันพกหฮมพกอันจ่อง,องน้าที่กระเป๋าเมื่อกี้เห็นมันดึงอยู่ครับสั้งนี่ครับผมปลานยังง โอ้ปรากฏครับปกดปรากฏดเดี๋ยวด้ยวยท่านครับท่านนั้นเนายโอเคนีครับผมแต้มที่สองห้องเป็นปรากฏครับมานๆมาน,มาน,มานหมนมนปวดตกค,ครับผมโอเคครับครับพี่นอ้อง ผลก็ตกฝ้าก็ห้องครับผมปลาก็ลังกินเบ็ดครับอุ้ยหลังนี่ประกฏครับผมอย่างนี้สามกดงครับกลางจ้องยามเบ็ดครับผมตอนนี้พันครับผมเดี๋ยวด้วยลอีกจังได้ละพัน,พน เขี้ยนี่เหนียวครับเอา้าขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน,นครับผมเหลืองอุ้ยหุยเลยเอาโอเคครับได้การอยู่ฝนกับโตข้าบผมฝ้าเหลี่ยมฝ้าห้องแห้งครับผมเดี๋ยวเบึงสถา,านการณ์ก่อน,นเนาะตอนนี้ก็ยามท่านเลีเ้ยวดอกเบ็ดเบึงว่าเขาจะหาจุดพักได้บ่แถวนี้นผมมีเฉียงหน้าครับ โอเคครับผมครับผมกลางจ้องยามครับผมกลางจ้องยามเบดหลังนีลอนครับผมปามส่วเนเงี้ยดีครับผมแต่ว่าหลังติดหลังบัติดครับผมก็จะทายแต่หลังมันติดเนาะครับเนาะตอนนี้ฝนตกแห้งครับผมเริ่มโล่งเม็ดใหญ่แล้วเดี๋ยวผมเสียบเงี้ยอนครับผม ครับผมมาแล้วครับอีกแต้มนึงทังนี้เป็นปลาคอครับพี่น้องหลุดพอดีพองามเคบครับครับผมเก็บครับครับพี่น้องนี่ครับผลงานยามเบ็ดรอบแรก โคตตัวงี้ยมกระปคอใส่้งามๆม,มก็ดีกินน่ครับผมตอนนี้ฝนตกครับพี่น้องมาทุกทีทุกทางเลยครับเบื้องว่าจะเป็นยังไงเนาะอัน,นรอบต่อไปห้องสีได้ป่าเพิ่มบอรอบต่อไปนี่ผมจะพาพแม่พี่น้องกู้เลยครับผมอ่าเงี่ยผมเบิร์ตเหรอครับผมเงี่ยเงื้ลูกปลาหมอหรือว่าประฉิดมันหล่อนดีครับผมแต่ว่าผมประเทศไทยเบื้องนี้คือหลังไะที่มันหล่อนผมทไายเบื้องเฉพาะหลังที่มันติดปลาครับผมเนี่ยอาจจะบ่หอดตอนเศร้าครับล้วก็ตอนเศร้าน,นี่ คิดว่าบ่าสะดวกมา่อย่างคับผมเพราะว่าเบ็ดเบ็ดมันหล่อนล่ะมันเหลือหน่อยหลังเกินไปผมก็จะทําการปูเลยแต่รอบต่อไปนี่ถ้าไปรุ่นน้ำกันว่ามีเพิ่มบ่มีป่าเพิ่มบ่แล้วก็อ่าจะ่าพาไปเห็ดกับเ้าะกับนานกินครับผมโอเคครับเดี๋ยวติดตามชมรอบต่อไปถ้ารุ่นน้ำกันมีป่าบ่โอเคครับผม ครับพี่น้องผมกับผ้าพแม่พี่น้องมาก,กูดเบ็ดครับผมยามรอดทุทไายมาแล้วครับเต็มแรกประกวดกดงามๆเลยครับโอ้ครับผมงาม,งามเลยขออนุญาตเก็บครับผมตอนนี้ฝนตกครับผมฝนตกมานมาน,มาน ขเขาทาเงียบปะเข็งหน่อยครับปลากดนี่ก็ง่ามอยู่ตัลวละห,หลุ่นตพวดีพอง่ามครับผมต้มเส่บๆแลาบกับแ่บด้วยครับผมแต่สำหรับผมนี่ผมมักผมมักต้มครับปลากดนี่บางคนก็นกนแกงใส่นุ่มไม่สมครับผมบางคนกับลาบเขาทาอยู่ด้วครับผมปลากดนี่ เอโอเคครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับผมอีกหลายหลังอยู่ฝนกับตกบาเศร้าเลยครับหลังนี่ส่วบติดครับพี่น้องเฮ้ยเสียกพันอยู่เท่าเันปลายขั้นเลยครับนี่เคครับเก็บกูครับผมครับพี่น้อง้างหน้ามีการนี้แล้วครับปลายยงบุคคับ อามาอีกแล้วกดครับผมนอ้องประกดกุญนเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวมือกับถือไฟครับผมมือหนึ่งกับถือจ้องเอา่าโอเคอตัวหนีไงกูางาม ครับผมขอเก็บครับมันหมานนะครับมือนี้ฝนตกกับหมานอยู่ครับผมเสือดาวมันเงี้ยกระเบิดครับเงี้ยรอนดีพี่น้องเงี้ยปลาเข็งนี่รอนดีมันสวนไม่ค่อยตี๋นะครับเนาะ ยางฝนกับล่งเม็ดครัก uh huh. ปรากฏมีแต่ตัวงามๆเขากันดีขนาดเลยก็มีปลาเข็งนี่ครับผมปรากฏนี่เหรอือว่าเด็ก,การอยู่ครับพี่น้องตกบ่เศ้าเลยเน,น,นาะฝนเนาะี๋ยวเบิ้งเบ็ดน้ำกันต่อครับย่งอีกหลายหลังครับผม ผมทําการเก็บกูเนาะปรากฏกินดีขนาดเลยเป็นเงีย้ยเขียดนิ้วคือสิคัากอยู่ครับผมไม้แบบนี้บ่ประค้อกันเงี้ยกับพวกปลาชโดครับผมส่วนมากพวกนี้มันจะเป็นปลาตัวงเงีย้ยกินครับเงี้ยเขียดแต่ว่าเงีย้ยปะเข็งนี่ก็ปรากฏนี่เข้ากันดีครับทั้งนี้บ่หล่อนครับผมเดีย๋ยวผมขอเก็บครับผมทั้งนี้ถือ ปลาไงครับผมปอดเบ็ดโอ้เป็นโลครับนี่ครับผมเป็นโลเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนฝนกระตกครับผมโอ้ผมใส่จ่องน้ำครับผมเอา ครับผมอาจจะบรสัตว์เนาะครับเนาะ <c oughs> เดี๋ยวมันพันเนาะครับเนาะพันคักพันเนี่ยเ๋าจุ๊บมันพันต่อใหม่ครับผมผมลงไปออกก็โอเคครับประตองครับผมพี่น้อง กินเงียลาโอ้ยออาโอ้ของยัยยงไงเด็กการองนีครับผมสองไก่โอ้ตัวนี้น่าจะหัดโลอยู่ครับผม โอ้เขาทาเขาทาโอเคครับครับผมครับปากกาย้ยอดโอ้ใครอยู่มันอยู่ไหนพี่น้องก้อนนี้เดียวครับ โอทาอยู่เอาฝนฝนฝนตกกะถือว่าหมานอยู่เนาะเคียอยู่อื้อลาบครับผมนี่ลาบเหนียวครับผมไม่อีกแล้วครับต่อจากปลาตองครับผมเป็นปลากดครับนี่ครับอื้อได้ก,การได้ก,การเดี๋ยวออกก่อนครับผม กอมันก่อบอดีครับกอ้อน้อยเดียวในการครับผมเอาไปเพิ่มกดสวยๆครับพี่น้องตอนนี้ฮอากับกู้เบ็ดแล้วแล้วครับผมผลกับกก๊ะท่านเศร้าครับงสงไัยที่ตกเบิดขึ้นสวัดแจงครับผมมีครับผมผลงาน S <S อยอดเลยครับหรือว่าเด็กการครับเพราะเด็กอยากได้กินอยู่เดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดกับเ,เขากินครับผมเดี๋ยวไปเฮ็ดยู่บ้านคุ่นละครับก็ดีอยู่นี่มันฝนตกครับผมเราสามารถทางไองข้างข้างขึ้นครับผมข้างขึ้นได้เพราะว่ามัน,นดังไฟยังกับแด้ครับมันเปียกนะครับเนาะมันตกตั้งแต่ผมใส่เบ็ดแหล้วนะครับผมที่แลกแดดแล้วทันนี่ผมกับว่าแดดผายางมานั่มครับผมว่ไแด้เอาสุดกันฝนมานั่มดีนะมีน มีจองมีโฮมนี่ติดกระเป๋าเปยมานั่งครับือว่าโอเคอยู่ไปเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่ในขั้วเลยครับผมเดี๋ยวไปเห็ดกับเผากินเอเคครับครับผมตอนนี้ก็มางหอดขั้วยุบานนะครับผมเข,ข่าขั้วแล้วนี่ครับตอนนี้เวลาประมาณ4ทุ่ม4 40ครับจะ5ทุ่มนะครับผมเครื่องเครื่องต้มหม้อก็มีประมาณนี้ครับ นี่ยังใส่ไปครับผมส่วนเครื่องปรุงนี่ผมเตรียมว่าเจียวไปเห็ดเมนูอยู่มองกันใส่เบ็ดผมนะครับผมฝนมันตกตอนนี้ก็ตกอยู่ครับผมตกบ่าสั้นเศร้าอยู่ครับผมคิดว่าตกบิดขึ้นแน่นอนนี่ครับผมเราจะต้มประกดครับประกดทีห้องใส่เบ็ดมาได้นลครับผมอากาศมีบกเนาวยังหน่อยครับเพราะว่าผม,ผม,มบ่มีมะขามเตียยครับใส่กหนาวแทนเพิ่มรสจัด สมนิดหน้อยหรือเปรี้ยวนล็กน้อยครับข้างมอเรียบร้อยเดี๋ยวเอาตะไคร้ลุงนนก่อนรอน้ำเดือดจะงหวะป่าลุงนะครับเนอะ ครับผมเรียบร้อยครับต้มประกุนเนาะนี่ครับผมกดใส่เบ็ดมใหม่ๆมนะครับต้มหอมเนื้อหวานครับผมกับตำาะุ่งครับผมใส่ปูหน่อยครับปูหน่อยดองใส่น้ำปลาครับผมมีสำานิแล้วครับกับข่าแรงหลังจากที่ไปใส่เบ็ดมาแล้วก็ฝนตกครับตอนนี้ผมก็อาบน้ำเรียบร้อยครับผมรอกกินข้าวกินปลา ขอฝากคลิปไว้สักนี้ครับผมมากุดไล่ครับใส่กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับมือนีกันสวัสดีครับ